เอาล่ะครับ ตอนนี้อยู่ในช่อง Boss Garage Original นะครับ วันนี้เราอยู่กับ องุ่นนะครับ Shine Muscat ตรงจากญี่ปุ่นเลยนะครับ import เข้ามาเลยนะ แบบ นี่คือ Shine Muscat ของแท้นะครับจากญี่ปุ่น นะ เดี๋ยวเรามา ชิมแล้วก็เล่าให้ฟังว่ามันจะ รสชาติ ต่างจากอยู่ตามรสผลไม้ยังไงนะครับ ที่แบบที่เขาขายถูกๆอ่ะ อันนั้นน่าจะมาจาก จีนหรือเปล่าผมไม่มั่นใจนะ Shine Muscat จากจีน นะครับ ที่มันเอามาขายกันถูกๆอ่ะ นะครับ อันนั้นได้ถุงเบ้อเร่อเลยนะครับ อันนี้ก็ของญี่ปุ่นนะครับ จริงๆผมก็เคยชิมแล้วแหละ แต่อันนี้ผมซื้อมาจากในห้างนะครับ เดี๋ยวก็ลองดู นี่ นะครับ ตัวผลไม้ก็จะประมาณนี้เลย เหมือนเขาคัดมาเป็นพวงๆอะนะครับ เหมือนกับ เขา ตัดมาเป็นพวงแล้วก็ใส่กล่องเลยนะ แบบนี้นะครับ ของญี่ปุ่นเนี่ยมันก็จะ ดูแลดีนะครับ แล้วก็ปลูกด้วย ดินที่นู่นนะครับ แล้วก็ มีแร่ธาตุต่างๆนะครับ เหมือนกับเรากินทุเรียนอย่างเงี้ยทุเรียนไทยก็จะอร่อยใช่ไหมล่ะ อันนี้ก็ องุ่น อันนี้น่าจะเป็นพันธุ์ของเขาอะนะครับ มันก็ต้องกินที่ original ดูนะครับ ถ้าเทียบกับพันธุ์จีนนะครับ พันธุ์จีนมันจะ หวานน้อยกว่านะ อันนี้มันจะหวานหอมกว่านะครับ แบบรู้สึกได้เลย ดีกว่าดีกว่า แต่มันจะแพงกว่านะ โลนึงก็เกือบพันอะนะครับ ถึงโลปะวะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน ไม่ถึงโลด้วยมั้ง กล่องมันจะมีอยู่กล่องนึง 700-800 นะครับ เป็นพวงใหญ่หน่อย นะ ของเขาอร่อยว่ะ ปกติจะกินแต่ของจีนไง มันถูก นะครับ อันนี้ก็แพงหน่อยแต่ว่า ดูเนื้อมันดิครับ เนื้อมันจะค่อนข้างแบบ ฉ่ำๆนะ แล้วมันก็ หวานแบบไม่ได้หวานเจี๊ยบนะ หวานแบบกลมกล่อมอ่ะ แล้วก็มี พอเราเคี้ยวใกล้จะหมดแบบเหมือนจะกลืนอ่ะ มันก็จะมีแบบกลิ่นหอมๆอ่อนๆนะครับ ขึ้นมา อร่อยนะ ถือว่าอร่อยเลยแหละ นะ คือถ้าใครไม่ติดเรื่องงบประมาณอ่ะ ซื้อแบบนี้เลยแบบ ญี่ปุ่นแท้ๆนะครับ อร่อยกว่าจริง แต่ถ้าใครติดเรื่องงบอ่ะ ก็กินของจีนก็ได้ครับ มันอาจจะต่างกันเรื่องความแบบ รสชาติกับความฟิน ความพรีเมียมอ่ะ แต่ถ้าแค่อยากกิน ของจีนก็ได้นะครับ แต่นั้นมันจะไม่หวานเท่าแล้วก็ไม่หอมเท่าแค่นั้นเอง นะครับ เหมือนกินทุเรียนนนท์ นะ แล้วก็ทุเรียนจันทร์ทุเรียนระยอง ทุเรียนใต้มันก็จะต่างกันนะครับ ทุเรียนผมก็กินมาหลายภาคเหมือนกัน ทุเรียนนนท์ผมก็กินนะครับ เคยกิน ช่วงแต่ก่อนที่มันยังไม่แพงอะนะครับ เคยกินอยู่ช่วงเด็กๆนะแต่ช่วงนี้ก็ไม่ไหวแล้วนะ แพงมากต้องจองด้วย อันนี้ถือว่าโอเคเลยนะ ใครอยากลองก็ไปซื้อ ลองกันได้นะ ผมว่ามันอร่อยกว่านะ ถ้าใครชอบกินแบบองุ่นอันเนี้ย นะ คือเคยกินแต่ของจีนใช่ไหมลองไปลองสักครั้งหนึ่งก็ได้ ลองซื้อมากินกล่องเล็กๆแบบนี้นะครับ ผมว่ามันค่อนข้างคุ้มค่านะ ไม่แปลกใจเลยที่ ผลไม้บางอย่างที่มีในไทยอ่ะแล้วต่างชาติมากินมันจะอร่อย เขาก็จะกินแต่ของไทยของประเทศอื่นเขาก็จะไม่กินนะครับ เหมือนของนี้เหมือนกันเป็นของขึ้นชื่อญี่ปุ่นอย่างเงี้ย แล้วผมก็ว่า มันอร่อยจริงๆอ่ะ ไม่มีอมเปรี้ยวเลย เป็นแบบ หวานหวานหอมหอม มันไม่ได้หวานเจี๊ยบอ่ะ หวานแบบกำลังดีนะครับ แล้วก็หอม ไม่น่าเชื่อว่ะ คือ สถานที่การปลูกการดูแลมันก็มีผลจริงๆครับ ปกติก็กินของจีนนะ มันก็ต่างอยู่นะ <laughs> ใครชอบก็ลองดูครับ ใครกินแล้วก็ลองคอมเมนต์กันได้นะครับ เล่าประสบการณ์ นะครับ แชร์ประสบการณ์กันนะครับสำหรับที่นี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ